ถักเปีย
สวัสดีจ้าวันนี้ นายจอยมาเสริมสวย เสริมสวยอีแม่มึงแหกแล้วเสริมสวยมึงเดินดีๆหน่อยดิ นี่มีเจกันดอกไม้เจกันพลูด่างด้วยจ้า เสริมสวยจะออกงาน
มัดมึงไปเทเลยในโถส้วมอ่ะ
ต้นไม้บางผมอะ
คุณนายจอย
ถ้าสมมติพี่อุ้มซื้อมาเนี่ยใช้ครั้งแรกพังอะ
ก็พังไงก็ทิ้ง
ขึ้นขอไปหน่อย
พี่อุ้มจะทำไง
พังก็ทิ้งดิ
ฮะ
พี่อุ้มจะทำไง
เอาไปหนีบจิ๋มแม่ค้า
<laughs> อย่าพูดทะลึ่งวันนี้คุณนายจอยจะ แต่งสวย
พี่อุ้มหนีบให้หนูด้วยดิ
ไม่พี่จะอาบน้ำ
หนีบเองก็ได้
เมื่อไหร่ไม่ได้ถ่ายฟิลเตอร์อะ
ยาวแล้วนะ
มึงอ่ะชอบเข้าไปดูอย่างอื่นไหม
กูเอา
อย่ามาตอแหล
ผม
มึงก็ลบออกไปให้หมด มึงก็เข้าเฟซกูก็ได้เข้าเฟซกู
โมยนะ
น้องไหน
ไม่มึงไม่ไว้ใจ
มาดิ
ลูกเจอีทเนี่ย ตอแหลแล้วนะเนี่ย
แม่พูดออกกล้องเลย
อีไหนอ่ะอีไหนมันตอแหล อุ้ยไอ้นี่ก็จะมาจิ้มอยู่ได้เว้ย
มันคันเฮ้ย
ฮ่ามึงเอ้ย
หนีบยุงเฉย
มึงรู้คืนหมาหอนนะมึงรู้ไหม
พี่มาดูอ่ะ มาดูคนมันจะมันมีคนตัดต่อมันอ่ะเอาเส้นมาม่ามาที่ต้มแล้ว
มัด
แล้วเอาเนี่ยหนีบอ่ะแล้วตรงไอ้นั่นเอาซื้อมาทำมั่ง
มัด
เละหมดเลย
ใส่รหัสใส่
เดี๋ยวดิ
อะไร
รหัส
อีไหนอีไหนมึงดูมึง
เดี๋ยวกูใส่เอง
ไหน
อะไร
มึงเห็นอืม
ไหนมึงต้องไม่อันนั้นดิเดี๋ยวมึงก็กดออกไปดู
ไหนมึงเห็นผีไหมไหนผีอะ
ผีอะไร
ปอบอะ
ทำไม
มึงเห็นยังอะปอบอะ
เฮ้ยมันเกี่ยวเลย
อันน่ะเสื้อม่วงอะ
แม่อย่ามามั่วแซ่บนั่นขึ้นค่ะ
<laughs>
อย่ามาแซมนั่น
ถ้าถ้ากูจะไปเซ็นน้ำมาก็ทำไม
สวยต้องเอาไว้สวยนะเว้ยอ๋อ
แม่ขอ เอาได้รู้มาด้วย
น้ำมนต์ก็หยิบเองดิแม่มองเห็นที่ไหนแม่ก้มไม่ได้อยู่นี่
ถ้าสมมติ สมมติ กินน้ำมะพร้าวไปเลย
คืนนี้
เออกิน
กิน
กูเซ็นเขาเฉยแหละ
กิน
พรุ่งนี้กินน้ำมา
เฮ้ยเฮ้ยเลี้ยงด้วยนะ
มาเนี่ย
อะไร
มึงต้องเลี้ยงนางเอกด้วยนะเนี่ยสวยนะ
มึงไม่มีตังค์นะมาเนี่ย
กูเซ็นเขาแล้วเนี่ย
อุ้มนะ
อืม
ไม่มีตังค์
พลูด่าง พลูด่าง สวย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 เจกันพลูด่าง
มันไม่มีตังค์อ่ะ ไม่แบบ
อุ้ยหูหูหู
มึงไม่มีตังค์มึงจะไปเซ็นเขา
ทางนี้น่ะเสียวหูอ่ะอุ้ม
ไหน
ไม่โดน
มึงไม่มีตังค์มึงจะไปเซ็นแล้วมึงได้ เออเมื่อเลยอ่ะ
ผมยาวแล้วนะเนี่ยข้างหน้า
ไอ้มาเดินไปทำอะไรวะ เอาไปสองพันสอง พี่อุ้มเคยใช้บ้างไหมที่หนีบผมไหม
ใช้ดิ
หืม
ทำไมจะไม่ใช้
สวยตอนนอนนี่
ไม่หนูหนูไม่กล้าใช้หรอก
ทำไม
มันหนีบไม่ได้เลยทุกคนนี่
โอ้สวยสวย
เขาชมตัวเองเขาแบบใบหยอก
ชมตัวเองใครไม่ชม
อ้าวอีห่านี้ไม่ออกเลย
หันพัดลมไปที่อื่นดิมันพัด
ใครไม่ยอเราก็ยอตัวเอง
ดูรหัสเฟซกูไม่ดูทรงแล้ว
ไม่
ไม่เหลือดิ
สวยตอนนอนเนี่ย
รหัสอะไรกูให้ทาย
ไม่รู้
น้ำหนึ่ง
ไม่รู้
น้ำสอง
ไม่รู้
น้ำมนต์เบาๆ
สาบาน
อืม ถ้าหนีบ สีมันสวยนะเนี่ยข้างหลังนะ
ทุกคนไงอดีตชาติ
ยาวแล้วนะอุ้มนะ
อ่ะ
ผมอะตะหวีทุกวันนะยาวไวนะเนี่ย
วิธีการนอนแบบเรา
นี่ไม่ค่อยหวีไง
ไม่ต้องนอน
ทำไมบ้านนั้นยังเปิดอยู่วะ
หืม นางงาม
จะกินไหมน้ำมะพร้าว
ไม่เดี๋ยวมึงไม่มีตังค์ไปเซ็นเขา
มึงจะเลี้ยงมึงก็ไปซื้อมาเลยมึงถามอยู่นั่นแหละ ใส่บาตรถามพระมึงอะ
พระกินอะไรเย็นนี้
ถือกับข้าวไปถามพระกินไหมคะ
เออ ถามหลวงพี่ไอ้นี่กินไหม
ถ้ากินจะได้ใส่อย่างเงี้ย
มึงนี่
แม่คนต่างชาติอะ คนต่างชาติที่มันไม่รู้ว่าเป็นพระมือเดินมาบอกว่า มันเดินมาบอกว่าพระถ่ายรูปให้หน่อยยืนกองถ่ายให้หน่อย พระที่ยืนถ่ายให้หน่อย
<laughs> เอาก็ไม่รู้อ่ะ
มวน เออดีจัด
จะเลี้ยงก็เลี้ยงซื้อมาจะได้กินบังบังบัง
ไม่ว่าที่หาดอกจากตูดกู ตูดกู
มาพี่หนูดีไหมแม่
ตูดมึงน่าจับนี่อยู่ไหน
เอาดิพี่จะอาบน้ำแล้ว มึงต้องหนีบทีละนิดทีละนิดทีละช่อ
ยังไงเขาดี
อืมอุ้ยแม่มึงหนีโดนหูเลยเนี่ย
เอาอันดิ แป๊บนึง
อย่าให้โดนหูแม่นะ ตรงดีนะเนี่ยทน คืนนี้ไม่ต้องนอน
เราจะนั่งยันหวาง
เราจะนั่งหลับยันว่าง
มึงเปิดสปอตไลท์ทำไม
เออ
จะได้เห็นไง
ไม่เกี่ยวไปปิด
ไม่เอาอยู่มั้ง
มึงไม่เห็นแต่คนอื่นเขานอนน้ำมนต์มึงต้องเกรงใจคนอื่นด้วย
ใครนอนนะ
พี่กล้วยนอนแล้ว
ได้เหมือนดี
อืม โอ้สีสีสวยเนี่ยเอา
ไม่มีตังค์
เซ็นเขาไว้บอกว่า
สวยจริง
มืดเลย
หา
มึงกินอะไร เอาเปลี่ยนเปลี่ยนฝาขวดดีกว่า
หยุม
หยุมหยิมหยุมหยิม
หยุมวิ
ทีละนิดทีละนิด
อีมิ อืม
สีอะไรเนี่ยข้างหลังอุ้ม
มันออกสามสี่สีอ่ะ มันออกเทาเทาเขียวเขียวทองทองแดงแดง
เหรอ สีทองแดงเหรอ เออตรงปลายมันน่ะสีเขียวสวย
ทำไมอุ้มหน้าเหมือนแมงวันเนี่ยนะ
แมงหวี่กับแมงวัน
เอาหน่อย
เสียวหูอ่ะ
ขึ้นมา
อันนั้นชาร์จแบต
มัดมึงอย่าไปทำอะไรในห้องน้ำ
ช่างเสริมสวย
ไม่เอาอะไร